ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
จังหวัดนครนายกจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา ประจำปี 256 ที่วัดอุดมธานีพระอารามหลวง ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก คณะสงฆ์จังหวัดนครนายก ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครนายก สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครนายก ได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ออนไลน์ไม่เกิน 50 รูปต่อคน เพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา โดยมีนายอำพล อังคณาภรณ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระครูปริยัติโพธิสุนทร เจ้าคณะอำเภอเมืองนครนายก เจ้าอาวาสวัดอุดมธานีพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยนายอำพล อังคภากรณ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ประธานในพิธีจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ประธานฝ่ายสงฆ์ให้ศีล พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนร่วมกิจกรรมสวดมนต์ จากนั้นพระครูปริยัติโพธิสุนทร เจ้าคณะอำเภอเมืองนครนายก เจ้าอาวาสวัดอุดมธานีพระอารามหลวง ประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถา เนื่องในวันวิสาขบูชา จากนั้นนายอำพล อังคลาภรณ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ประธานในพิธี ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระครูปริยัติโพธิสุนทร เจ้าคณะอำเภอเมืองนครนายก ประธานสงฆ์ และกรวดน้ำรับพรเป็นอันเสร็จพิธี
ในพระไตรปิฎกว่า พระองค์ทรงผินพระพักตร์ไปทางทิศอุดร ทอดพระเนตรทิศทั้งหลาย ทรงพระดำเนินย่างพระบาทไปเจ็ดก้าว เราคือผู้เป็นใหญ่แห่งโลก ดังนี้ อุปมาดังการประกาศ
ปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุ
1 2 3ครับ1 2 3ภาพครับ1 2 3พร้อมครับ1 2 3 1 2
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด